โอ้ มี wing มาหลายแบบเลย อยากได้แบบไหน อ่ะ ผมชอบแบบนี้ละกัน อ่ะ ตัว wing แบบนี้เนาะหน้าตา สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม capga Classroom นะครับ หลังจากที่ไม่เจอกันมานาน วันนี้เรามาอยู่กันที่ตัวโปรแกรม CANVA เนาะ ซึ่งเจ้า CANVA เนี่ยหลายๆคนคงรู้จักกันแล้วว่า เป็นโปรแกรมที่เหมาะกับการนำไปทำคอนเทนต์ต่างๆ เช่น Presentation เนาะ Social Media พวก Facebook TikTok Twitter อะไรประมาณนี้ รวมถึงทำวิดีโอ YouTube ด้วย ซึ่งแน่นอนว่าสำหรับพวกเราสายฟรี เราจะมาดูกันเนาะว่าเราสามารถใช้ CANVA เอาไปทำอะไรได้บ้าง วันนี้ก็เริ่มต้นเนาะก็เข้าไปที่ตัว ดับเบิลยู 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 ดอท แคนวา ดอท คอม นะครับ แล้วก็เลือกคลิกตรงนี้เลย Start Design ถ้ายังไม่เคยสมัครเนาะก็เลือกได้นะครับว่าจะสมัครแบบไหนเป็น Google Facebook อะไรก็ว่าไป อันนี้เดี๋ยวผมก็จะลองเป็นสมัครแบบ Google นะครับ พอเข้ามาได้นะครับ ด้านซ้ายเมนูก็จะหน้าตาประมาณนี้เนาะ ซึ่งเพื่อไม่เสียเวลานะครับ เราไปดูกันแบบไวๆเลยดีกว่า ก็ตัวแรก Try Pro for สามสิบ days ก็อย่าเพิ่งไปกดละกัน เราใช้ฟรีไปก่อน จนกระทั่งพบว่า เอ้ย ไม่พอแล้ว เราค่อยไปใช้ Pro เนาะ ซึ่ง Pro เนี่ยจะมีฟีเจอร์ที่ค่อนข้างหลากหลายและมากมายกว่านะครับ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยว่ากัน ต่อมาก็จะเป็น Home เนาะ คิดอะไรไม่ออกคลิก Home นะครับ มันก็จะกลับมาหน้านี้เลย ต่อมาก็ Project Project คลิกเข้ามาได้ หน้าตาตัวนี้จะเป็นโปรเจกต์ที่เราทำแล้วเราก็เซฟไว้เนาะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ผมทำทิ้งไว้นะครับ ก็เป็นสิ่งที่เราสามารถกดเข้ามา แล้วเราก็สามารถกดเข้ามาดูโปรเจกต์ที่เราเคยทำเนาะ ต่อมาก็ Template Template ตัวนี้มันจะมี template หลาย ๆ แบบที่เขา provide ไว้ให้ เช่นสามารถทำ Marketing ทำเซลล์อะไรอย่างนี้ เอาไว้เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลัง ต่อมาครับตัวแบรนด์ แบรนด์ตัวนี้ ถ้าเห็นมงกุฎอย่างนี้นะครับ แปลว่าต้องเป็นตัวโปรก่อนเนาะ ไม่สามารถใช้ได้ แต่คลิกเข้ามาดูได้ ตัวนี้เราสามารถออกแบบแบรนด์สินค้าได้ แล้วก็ข้อดีของ CANVA อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คืออะไรก็ตามที่เราใช้ตรงนี้ส่วนใหญ่สามารถนำไปประกอบคอนเทนต์ของเราได้เลย ซึ่งคอนเทนต์ของเราเนี่ยก็สามารถเอาไปหาเงินได้ โดยที่ไม่มีข้อผูกมัดอะไร เดี๋ยวค่อยกดเข้าไปดูแล้วกันเนาะว่าดูยังไง ส่วนตัวของถ้าเป็นแบบโปรนะครับที่เราเสียเงินเนี่ย แน่นอนข้อมูลพวกนี้ที่เราทำขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ เป็น Presentation พวกนี้นะครับ เราสามารถนำไปประกอบคอนเทนต์ของเราได้ทันที อ่ะ ทีนี้หลังจากที่ดูคร่าวๆครบแล้วเนาะ ก็ไม่ให้เสียเวลาเรามาดูเมนูตรงกลางแล้วกัน ตัวเมนูตรงกลางเนี่ยเราก็มีเมนูหลายๆแบบ เช่น อยากจะสร้าง Document อยากจะสร้าง Whiteboard วิดีโอ Presentation อะไรเนี้ย โลโก้ Instagram Post อ่ะ ดูคร่าวๆไปก่อน ทำ เรซูเม่ก็ได้ โปสเตอร์ก็ได้ Document ก็ได้ Thumbnail ก็ได้เนาะ ทีนี้เรามาใช้ตัวง่ายที่สุดก่อนละกันสำหรับมนุษย์ออฟฟิศอย่างพวกเราละกันเนาะ ก็คือเจ้า Presentation ไม่พูดพร่ำทำเพลงก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ พอเข้ามาได้นะครับ หน้าตาก็จะแบบนี้เนาะ ซึ่งเราสามารถเลือกดีไซน์ของ Presentation ได้เลยจากด้านซ้ายตรงนี้นะครับ แต่สังเกตไว้อะไรก็ตามที่เป็นโปรอย่างเงี้ย เป็นมงกุฎอย่างงี้เนาะ เราเลือกไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราต้องเสียตังค์ก่อนเท่านั้น ทีนี้สมมุติว่าเรา scroll scroll ลงมาแล้ว แล้วก็เอ้ย ไม่มีดีไซน์ตรงไหนแบบถูกใจเลยอ่ะ เราอยากได้อะไรใหม่ๆเนาะ เราสามารถมาเลือกเจ้า Magic Design ตรงนี้ได้ครับ แล้วก็พิมพ์สิ่งที่เราอยากจะได้เข้ามา เช่น ผมอยากรู้ว่า เออ อยากมีเทมเพลตแบบไดโนเสาร์ไหม อะไรอย่างนี้จะได้เอาไป present สำหรับไดโนเสาร์เนาะ ก็พิมพ์ Land of Dinosaur อะไรประมาณนี้เข้ามาแล้วกัน อ่ะ พอพิมพ์เข้ามาปุ๊บ แป๊บเดียวเห็นไหมครับ มันจะมีเทมเพลตไดโนเสาร์ออกมาเต็มไปหมดเลย แต่เราก็มาเลือกกันเนาะว่าเราอยากได้เทมเพลตแบบไหน เอาแบบตัวง่ายๆสุดแล้วกันตัวนี้ มีทั้งหมด สิบเก้า หน้านะครับ ก็คลิกเข้ามา แล้วเราก็เลือก Apply all สิบเก้า page นี้นะครับ เข้าไป หลังจากที่รอแป๊บนึงนะครับ ก็ได้ Presentation เกี่ยวกับไดโนเสาร์แล้ว ทีนี้ข้อปฏิบัติอย่างหนึ่งของ Canva เนาะก็คือ การที่เราไปดาวน์โหลดมาปุ๊บเนี่ยครับ เราต้องเอาไปปรับให้เป็นของตัวเอง คือเราไม่สามารถนำเจ้าคอนเทนต์ตรงนี้แล้วก็ไปขายแบบตรงๆได้เลย ก็คือต้องมีการปรับและแก้ไขมันนะครับ ถึงจะเอาไปใช้งานได้ ทีนี้เรามาดูวิธีการปรับและแก้ไขแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับ ก็หน้า Presentation เนาะก็จะมีต่างๆมากมาย เช่นสามารถทำ แอนิเมชัน ก็ได้ ทำสีก็ได้ อ่ะทีนี้ผมลองแก้ใส่สีหน่อย ปรับเป็นโทนมืดๆเนาะ ก็เปลี่ยนสีเป็นสีดำอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใส่เป็น แอนิเมชัน นิดนึง เช่น ผมอยากให้เจ้าไดโนเสาร์ตัวเนี้ยตอน present เนี่ยไม่ได้ยืนเฉยๆ ผมก็แปะเข้ามา แล้วผมก็ลากว่านี่ให้มันวิ่งวนเล่นๆหนึ่งรอบ ประมาณนี้ อ่า ก็คือเพิ่มแอนิเมชันมันเข้าไปก็ได้ประมาณนี้นะครับ ต่อมาเรามารู้ตัวที่สองก็คือเจ้า Element ด้านซ้าย เจ้า Element ด้านซ้ายเนี่ยมันสามารถ Search อะไรก็ได้ Search เป็นรูป Search เป็นวิดีโอเพื่อเอามาแทรกกับเจ้า Presentation ของเราก็ได้ เช่น ผม Search ทิ้งไว้เนาะว่าเป็น Thunder ก็คือผมอยากได้เสียงฟ้าผ่า เพราะว่าไดโนเสาร์อยู่ในยุคโบราณมีฟ้าผ่าเยอะอะไรประมาณนี้ ผมก็ Search Thunder ขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็เลือก Audio เนาะ แต่ถ้าสมมติว่าบางคนอยากเอ้ยอยากเป็นวิดีโอเลย อยากแทรกเป็นวิดีโอก็คลิกวิดีโอมาก็ได้นะครับ เราก็สามารถลากเจ้าวิดีโอเนี่ยเข้ามาแทรกในตัว Presentation ของเราได้ด้วยเนาะประมาณนี้ เดี๋ยวเรา delete ออกไปก่อนก็คือกดจุดสามจุด แล้วก็ delete page ไปประมาณนี้ครับ อ่ากลับมาที่ audio ของเราอ๋อเกือบลืม วิธีดูนะครับว่าเฮ้ยเจ้าตัว element ที่เราเอามาใช้ในเนี้ยมันฟรีหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ กดที่จุดสามจุดนะครับ มันจะเขียนว่าฟรีเห็นไหมครับ commercial use allowed ก็คือว่าสามารถเอาไปใช้ได้ประมาณนี้นะครับ อ่ะ เราลากเจ้าเสียงเข้ามานี่ ก็คืออยากให้มีเสียงเจ้าตัวสายฟ้าเนี่ย จากเพจหนึ่งไปจนถึงเพจสี่ละกันไหนขยายสิอ๋อประมาณนี้เขาได้สุดได้ประมาณนี้เนาะอ่ะ เราก็สามารถใส่เจ้าสายฟ้าเข้าไปได้แล้ว ทีนี้เราอยากจะมาเพิ่ม text เอ้ย text มันไม่พอหน้าแรกทำยังไง ไป option ที่สาม เราสามารถเลือกสไตล์ของ text ได้ เช่น ตัวนี้ละกัน จากนั้นผมก็มาแปะไว้ว่าเป็น capga อะไรประมาณนี้ตืดแล้วก็ย่อให้มันเล็กลงหน่อยนึง เพราะมันเกะกะนะ อะไรอย่างนี้ แล้วก็ลากมาอยู่ตรงกลางๆหน่อย ประมาณนี้นะครับ ก็ตกแต่ง Presentation เป็นสไตล์ของตัวเองแล้วกัน เนาะ ส่วนเมนูที่สี่ที่เห็นคือแบรนด์ เจ้าแบรนด์เนี่ยไม่สามารถทำอะไรได้นะครับ เพราะต้องเป็นสายโปรก่อนเท่านั้น เมนูต่อมาคืออัปโหลด อัปโหลดนี้ดีมากเลย สมมติว่าคุณมีรูปที่ไปทำมาจากที่อื่น หรือวิดีโออะไรประมาณนี้ ก็สามารถอัปโหลดเจ้าวิดีโอพวกนี้เข้ามาที่นี่ได้ แล้วเราก็สามารถลากเจ้าเนี่ยเข้ามาแปะเข้ามาได้ประมาณนี้ เห็นไหมครับ เราก็สามารถจะลากเจ้าแมวเหมียวเข้ามาได้ แต่ถ้าไม่เอาก็ลบทิ้ง อ่า เจ้าเมนูตัวนี้เป็นเมนูที่ค่อนข้างดีเลย เมนู draw ก็สำหรับวาดรูปเองได้ เราก็สามารถวาดรูปเองได้เนาะประมาณนี้ อ่า ต่อมาโปรเจกต์ก็สามารถคลิกดูโปรเจกต์เก่าๆของเราได้นะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร เรายังไม่ต้องสนใจก่อนละกัน สุดท้ายแอป ในหน้าแอปตัวนี้นะครับ มันจะมีแอปหลายๆอย่างที่ค่อนข้างดีและสะดวกมาก และมีแอปบางอย่างที่เป็นแบบเป็นว่า Magic Design ด้วยเนาะ แล้วก็สามารถใช้ฟรีได้ แต่ไว้เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังละกัน อ่ะ คร่าวๆประมาณนี้นะครับ อ๋อ อย่างหนึ่ง เจ้าตัวรูปเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่ม เพิ่มตรงนี้ให้แล้วกัน ในรูปแต่ละรูปเนี่ยครับ เราสามารถ edit มันได้เห็นไหมครับ ทีนี้ตอนที่ edit เนี่ย สังเกตมีทริคนิดนึงเนาะ มันไม่สามารถ edit ตรงๆได้เลย เพราะว่ารูปมันเป็นรูป original สิ่งที่เราต้องทำคือ เรามาใส่ฟิลเตอร์มันหน่อยนึง ประมาณนี้ เห็นไหมครับ มันก็จะเปิดตัว Magic Studio ให้เรา แต่ว่าพวก Background Removal Magic Eraser พวกนี้มันติดโปรหมดเลยเนาะ มันมีแค่เดียวเนี่ย Magic Edit ที่มันไม่ติด เรามาดูกันว่าเจ้า Magic Edit เนี่ยสามารถทำอะไรได้ ก็คลิก Magic Edit มา ตัว Magic Edit เนี่ยมันเจ๋งมากเลย สมมุตินะ ผมมีไดโนเสาร์อยู่ ผมอยากจะแก้ให้มัน เฮ้ย ขอติดปีกตรงนี้ได้ไหม ให้มันเป็นปีกอะไรอย่างนี้ ผมก็ไฮไลท์สิ่งส่วนที่ผมต้องการทำเนาะ แล้วผมก็พิมพ์มาในนี้เลยว่า wing แล้วก็เลือก generate แล้วก็รอพักใหญ่ๆพักหนึ่ง อ่ะ มาแล้ว โอ้ มีวิงมาหลายแบบเลย อยากได้แบบไหน อ่ะ ผมชอบแบบนี้ละกัน อ่ะ ตัววิงแบบนี้เนาะ หน้าตาแบบมีปีกอย่างนี้นะครับ แล้วก็กดดันเข้าไปเลย แน่ๆเห็นไหมไดโนเสาร์ผมก็มีปีกแล้ว ทีนี้เรากด Present ดูเล่นๆ ลอง Present ดูนะครับ อ่ะ คร่าวๆก็ประมาณนี้เนาะ ส่วนหน้าอื่นก็ไปตกแต่งเพิ่มเติมใส่นู่นใส่นี่เข้ามาตาม Element ที่บอกแล้วกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้น่าจะจบแบบการใช้งานเบสิกสำหรับสายฟรีคร่าวๆประมาณนี้เนาะ แล้วถ้ามีคนถูกใจเยอะเดี๋ยวจะมาทำเพิ่มเติมแล้วกันว่าสายฟรีอย่างเราสามารถทำให้มันอลังการกว่านี้ได้ยังไง ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ หลังจากตกแต่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็สมมุตินะว่าเราแก้ครบทุกเพจแล้วเนาะ เราก็มากดที่แชร์ ทีนี้เราสามารถดาวน์โหลดเจ้าคอนเทนต์ที่เราสร้างขึ้นมาได้ มี format ให้เลือกมากมายเลยนะครับ เช่น พี ดี เอฟ PowerPoint เอ็ม พี โฟร์ ก็คือเป็นวิดีโอเนาะ เผื่อสำหรับอัปโหลดได้ประมาณนี้ ก็หลังจากที่เลือกไปแล้วเราก็เซฟ เราก็สามารถนำคอนเทนต์นั้นไปเผยแพร่แล้วก็เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ตัว Canva Basic สำหรับสายฟรีเนี่ย ก็ประมาณเท่านี้แล้วกัน ถ้ามีคนสนใจเดี๋ยวจะทำแบบเป็น Advanced มากขึ้น แล้วก็เป็นสายโปรออกมาทีหลังนะกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามชม สวัสดีครับ